เอาแบบมาชิดหน้ากันตรงกลางโอเคอย่าบังหน้านะครับ
ยกก้นยกก้น
ยกได้เพราะว่าไม่เห็น
ไม่เห็น มันจะได้สูง
คือการหอมแก้มซึ่งกันและกัน ได้หอมให้ ผู้ว่าดูหน่อยสิ
เราเจอกันตั้งแต่ 15 ปี รู้จักกัน 15 ปีค่ะ แล้วก็มาเป็นแฟนกัน 10 ปี ค่ะ แล้วก็ผ่านการพิธีหมั้นกันมาแล้ว ก็คือก็รอพรบผ่านแล้วก็จะจดทะเบียน แล้วก็จะเป็นงาน
วันนี้มันเป็นวันที่เหมือนว่าสิ่งที่เราเหมือนรอคอยมาครับมันประสบผลสำเร็จแล้ว ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
ก็คือตอนนี้คือใช้ชีวิตด้วยกันแบบ อยู่ด้วยกันมานานมากแล้วค่ะก็คือรอพรบสมรสเท่าเทียมผ่าน เพราะว่าด้วยความคุ้มครองของการสมรสเท่าเทียมอ่ะเราก็อยากมีสิทธิ์เหมือนคู่ผู้หญิงผู้ชายบ้าง เหมือนการรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากให้ครอบคลุมคู่แบบที่เป็นแบบเราบ้างอะไรเงี้ยแบบ LGBT แบบเราเขาถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะคิดว่ามัน ไม่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรืออะไร คือทุกอย่างทุกเพศก็คือเหมือนกันหมด แต่ด้วยความเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเรารักมากๆ แล้วเขาก็คือเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาก คือดูแลเรามาแบบ <laughs> คือดูแลเรามาแบบนานมากค่ะดูแลทั้งครอบครัวเราทั้งเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาไม่เคยมีความบกพร่องเลย
เราเจอกันตั้งแต่ 15 ปี รู้จักกัน 15 ปีค่ะ แล้วก็มาเป็นแฟนกัน 10 ปี ค่ะ แล้วก็ผ่านการพิธีหมั้นกันมาแล้ว ก็คือก็รอพรบผ่านแล้วก็จะจดทะเบียน แล้วก็จะเป็นงานฉลองมงคลสมรส ก็บอกมาตลอด คือความรักมีให้ทุกวันตลอด แล้วก็คือหลังจากนี้มันจะเป็นอีกลำดับการหนึ่งเขาเรียกว่ามันจะเป็นกฎหมายที่เข้ามาครอบคลุมในความรักของเราละ ทีนี้ก็คือก็จะทำให้ดีที่สุด ดูแลน้องให้ดีที่สุดเหมือนเช่นเคย เราจะไม่บอกว่าเราจะทำให้ดีขึ้นเพราะเราทำมาดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เราก็จะทำให้ดีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ คุยกันมาคบกันมาประมาณ 12 ปี ปีนี้ปีที่ 12 ก็เลยตั้งใจว่า จะจด ทะเบียนสมรสอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของสิทธิ์ในการรักษาอะไรค่ะในอนาคตเนาะมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกับเราที่มีคนตัดสินใจให้เราได้ เหมือนกัน แล้วก็ ส่วนตัวไม่คิดว่าการที่เราจดทะเบียนอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องจดทะเบียนของสองคนแต่มันเหมือนการถูกยอมรับในสังคมว่า อันเนี้ยมันคือเป็นเรื่องของบุคคลต่อบุคคลเป็นเรื่องปกติที่ควรจะ มี มันก็เลย เหมือนกันรู้สึกดีที่มันเปิดกว้างกับ ทุกๆอย่างมันไม่ควรต้องมีใครที่จะต้องถูกแบ่งว่าควรหรือไม่ควรแต่งงานกับใครยังไง
วันนี้มันเป็นวันที่เหมือนว่าสิ่งที่เราเหมือนรอคอยมาครับมันประสบผลสำเร็จแล้ว ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
มันรู้สึกที่รอคอยมาเนี่ยเฝ้ารอมามันโล่งเลยไหม
โล่งครับผมรู้สึกโล่งใจครับแล้วก็เหมือนว่าเรากำลังจะมี ที่ยึดเหนี่ยวของคู่ของเราเนี่ยครับการที่เราอยู่ด้วยกันมาครับ หลายปีแล้วนะครับ14 ปีครับประมาณนี้ครับแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับแล้วก็ ดีใจกับ พี่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับผม ตื้นตันใจครับ
ในนามของรัฐบาล ดิฉันขอแสดงความยินดีกับคนไทยทุกคนค่ะ ที่ต่อจากนี้ทุกความรักของคนไทยจะถูกรับรองทางกฎหมายทุกคู่จะมีชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบนผืนแผ่นดินไทย กว่า2 ทศวรรษค่ะของการต่อสู้ทั้งในทางกฎหมายการเผชิญหน้ากับอคติและการเปลี่ยนแปลงค่านิยมของสังคม ชัยชนะในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จจากความร่วมมือของทุกๆคนค่ะดิฉันขอขอบคุณอดีตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินที่มุ่งมั่นทำงานร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างเต็มที่ตามที่เคยได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านสมาชิกวุฒิสภาที่ร่วมกันผลักดันกฎหมายฉบับนี้ผ่านกลไกของรัฐสภา ขอขอบคุณสื่อมวลชนที่เป็นกระบอกเสียงในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ช่วยทำลายมายาคติและอคติที่ฝังรากลึกในสังคมไทยทำให้เรามาถึงวันนี้ และสำคัญที่สุดค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณภาคประชาชน พี่น้อง LGBTQIA+ แกนนำสำคัญที่ทำให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้ในวันนี้ได้สำเร็จทำให้ธงสีรุ้งปักลงบนประเทศไทยอย่างภาคภูมิทำให้ประเทศไทยเป็นชาติแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นประเทศที่ 3 ของเอเชียที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ รัฐบาลให้ความสำคัญและยึดมั่นเสมอว่าคนไทยทุกเพศและความรักทุกรูปแบบควรได้รับการยอมรับอย่างเท่าเทียม กฎหมายสมรสเท่าเทียมถือเป็นจุดเริ่มต้นที่แสดงให้เห็นว่าสังคมไทยตระหนักและเคารพในความแตกต่างหลากหลายทั้งเพศสภาพ เพศวิถี เชื้อชาติ ศาสนา ทุกคนมีสิทธิ์และศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน เพราะความแตกต่างไม่ใช่ข้ออ้างในการเลือกปฏิบัติ ทุกท่านคะ ดิฉันเชื่อมั่นในพลังของความรัก และด้วยพลังของความรักของพี่น้องทุกคนทำให้วันนี้ประเทศไทยได้บันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญทำให้ทั้งโลกได้รู้ว่าประเทศไทยโอบรับความรักทุกรูปแบบยอมรับความหลากหลายทางเพศ ซึ่งเป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยต้องจารึกไว้ ว่าการเดินทางอันยาวนานกว่า 20 ปี ได้มาถึงจุดที่พวกเราทุกคนได้สามารถแสดงออกถึงความรักซึ่งมีต่อกันโดยไม่จำกัดเพศสภาพ สามารถเชิดหน้าชูตาในสังคมได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางผมแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยของเราให้ความสำคัญมาโดยตลอด นะครับ ชื่อมันก็ชัดเจนนะครับ สมรสเท่าเทียม ผมอยากจะขอเน้นคำว่าเท่าเทียม พี่น้องชาวไพรด์ของเราทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าเราเรียกร้องสิทธิ์ให้มีความเท่าเทียม เท่าเทียมนะครับ ไม่ใช่เหนือกว่าคนอื่น แต่ผมเชื่อว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยในการที่มันใช้เวลายาวนานมากขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ามีการบิดเบียน มีการไม่เข้าใจจริงๆ คิดว่าพวกเราเนี่ยเรียกร้องสิทธิ์ที่เหนือกว่า ความเท่าเทียมเป็นสิทธิพื้นฐาน ที่พวกเราทุกคน regardless of เพศสภาพควรจะต้องได้ ผมคิดว่าคงไม่ต้องขยายผลต่อนะครับ ความรักที่เรามีต่อกันไม่จำเป็นจะต้องแอบอยู่ข้างหลังอีกแล้วนะครับ เราสามารถเดินหน้าเชิดหน้าชูตาเป็นอย่างที่เราอยากจะเป็น อยู่อย่างที่เราอยากจะอยู่ แสดงออกอย่างที่เราอยากแสดงออกได้อย่างเต็มตัว